ครับช่วงเช้าๆนี้เคยิ่งเจริญเครดิตครับเอารอกเกรดสะสมมาให้นะนะเลือกกันเลยนะครับสามตัวครับสามตัว มาดูตัวแรกกันก่อนนะครับนี่ รอกใหญ่ๆนะครับ มาทำวิดีโอทีเดียวเลย อ่าตัวนี้เป็น Daiwa Sportmatic จี เอส ตัว จี เอส ห้าพัน เลยนะครับ ห้าพัน มี มีรอง spool มาให้นะครับนี่ รอง spool มาให้ ครับ เป็นรอกเกรดสะสมเลยนะครับอยู่ในตู้นะครับตัวนี้ก็เอาออกมาแล้วอ่า นี่ครับเป็นน้ำมันนะ เป็นคราบน้ำมันอยู่ เกรดสะสมเลยนะครับตัวนี้ ภาพสวยๆครับ ผมปล่อยราคาตามสภาพรอกนะครับไม่ได้ว่าเป็นรอก รอกลังรอกกล่องรอกเหมามานะครับ ราคาเป็นรอกเกรดสะสมนะครับนี่ เบรก แน่นปากเลยครับเบรกอือหือ อือหืออย่างแน่นครับ รอ หมุน ไม่มีเสียงนะครับหมุนนุ่มลื่น smooth ดีครับตัวนี้เบอร์ห้าพัน ครับ พับได้ พับงอได้ knob หมุนลื่นนะครับอ่าตัวที่หนึ่ง ครับ ตัวนี้เบอร์ห้าพันตัวที่สอง ตัวที่สองเบอร์สามพันเล็กลงมาขนาดย่อมย่อมเบอร์เบอร์ห้าพันนี่ก็เท่ากับ บี จี เก้าสิบเลยนะ spool เขาอะผมลองไปเทียบดูแล้ว ตัวนี้ก็ เท่ากับ บี จี สามสิบครับนี่ตัว Sportline จี เอส สามพันอ่า สามพัน เหมือนกันหมุนนุ่มลื่นเหมือนกันเงียบ smooth ครับนี่ อ่ามี มี เสียงกันกลับนะครับตามสไตล์รอกวินเทจโบราณครับนี่ตัวนี้ก็มีรอง spool มาให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปให้นะครับ นี่เป็นรอง spool ตัว spool สวยใสนะครับนี่สวยใสก็จะมีขี้ฝุ่นมั่งไม่ได้เช็ดนะเนาะ อยู่ในตู้มานะครับนี่ก็เลยเอามา นี่ หมุนนุ่มๆลื่นๆครับนี่ ลื่นๆกันไปนะครับนี่ ครับ สภาพก็ยังสวยอยู่ครับ ตัวนี้ก็มี ริ้วรอยนิดหนึ่งนะครับตอนขนส่งมานี่ นี่ ครับ roller ทำงานหมดนะครับพวกนี้เป็นของใหม่ roller ทำงานใสๆไม่มีสนิมนะครับเนี่ย roller ยังยังหมุนทำงานอยู่ คลิกเสียงมีครับคลิกเสียง อืม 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 ครับนี่ ฝากไว้อีกตัวหนึ่งแล้วก็มาตัวนี้ ไฮไลท์หน่อยตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้ เป็น แนววินเทจนะครับคล้ายๆกับ บี จี มีรอก spool มาให้เหมือนกันตัว spool สวยงามครับนี่ spool ไม่มีขี้เกลือนะครับนี่ spool สวยๆครับ ด้านหน้าด้านในไม่มีนะ spool หมุนตัวนี้ มีเสียง มีเสียงกันกลับแต่แต่ไม่มีเสียง ของเฟืองนี่ นุ่มลื่น smooth ครับ ท่านใดสนใจครับนี่ตัวนี้ มีตัวนี้เป็นรุ่น top แล้วนะครับตัว top สุดของตระกูล Sprinter roller สองชั้น roller หมุนทำงานนะครับ roller ยังทำงานอยู่นี่ ไก roller สองชั้นหมุนทำงาน เสียงดังดีอ่าอ่า ครับ หมุน หมุนเงียบ ลื่น smooth แขนพับเก็บได้ อ่า knob หมุนลื่นๆ กันตีกับสวิตช์ โยกไม่ติดไม่ตายนะครับเนี่ย ให้ได้ดีทุกทุกตัวครับผมก็เลยเอามามาฝากแล้วนะท่านใดที่สนใจก็ เหมือนเดิมครับผม หักเข้ามา เบรก เบรกทุกตัวอยู่นะครับนี่ หนักเบรกหนักๆครับ เบรกหนัก ครับสนใจทักมาครับ